เสียงนะครับ โอเคนะครับ มาต่อ EP 2นะครับ แล้วเราทำแบบฝึกหัดต่อเนาะ หลักการเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือการอนุมานความก็คือการ ลงข้อสรุปจาก evidence นะครับ จากหลักฐานที่เราอ่านเจอนะครับ แล้วเราก็อนุมานความหรือตีความหรือว่า มโนนะครับ มโนไปเองเนาะแต่ว่าเรามโนโดยใช้ฐานข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่ในเนื้อหานะครับ ในบทอ่านของเรานะครับ ว่าเขาให้เนื้อหามาว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็นึกต่อคิดต่อแล้วก็อาศัยหลักฐานที่ปรากฏอยู่นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันได้เกิดอะไรขึ้น เขามีความสัมพันธ์กันอย่างไรอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ดูจากคำพูดดูจากวลีประโยคที่เขาใช้นะครับ เรายังไม่ได้ข้อสรุปเลยครับว่าเวอร์โนริก้าเนี่ย นางชอบใครกันแน่เนาะระหว่างจอห์นนี่นะ จอห์นนี่เอาซองขาวมาใส่ที่ช่องรับจดหมายของเวอร์โนนิก้าเนี่ยมันลงตัวพอดีนะครับ แต่มีคนนึง แต่เวอร์โนนิก้านี่ก็ blush แล้วก็ play with her hair ก็คือแบบถ้าเขินอายอ่ะสาวสาวน้อยเขินอายหนุ่มน้อยนะมาเอาจดหมายมาใส่ซอง มาใส่กล่องรับจดหมายนะที่เป็นรูป ปราสาทของราชินีนะครับ ของเจ้าหญิงนะ While this was happening ขณะที่สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นเนี่ย Battleby นะครับ was frantically trying to put a small white envelope ก็มีหนุ่มชื่อบัตลีนี่ครับพยายามที่จะเอาซองจดหมายมายัดลงใน mailbox ของใคร หลังจากที่เอาซองจดหมายไปใส่ กล่องรับจดหมายของคุณครูสมิธแล้วนะครับ เบลลี่ก็ pull out a medium size ก็ดึงซองขนาดกลางนะครับ สีแดงด้วยนะ จากกระเป๋าของเขานะครับ He brushed and tried to put in Veronica's mailbox พยายามที่จะยัดลงไปในกล่องรับจดหมายของเวอร์นิก้านะครับ but it wouldn't quite fit แต่ว่ามันยัดไม่ลงอ่ะ ใส่ลงไม่ได้นะครับ โอ้แบลลี่ตกใจนะครับ with it for a few seconds ก็คือหมายความว่าไม่ใช่ตกใจคือพยายามอยู่2-3นาที2-3วินาทีได้นะครับ จากนั้นเขาก็ ran off with the envelope ก็คือวิ่งหนีไปเลยนะครับ จากนั้นเวอริก้าก็ roll her eyes นะครับ ก็ทำตากรอกกรอกตาตัวเอง กรอกลูกตาแล้วก็ pop her gum นะครับ ก็ยิ้มแย่ๆนะครับ คุณคิดว่าระหว่าง ม้วนบิดตัวแล้วก็เล่นผมตัวเองกับ ตาเบิกโตแล้วก็ pop her gum ก็คือแบบแยกเขี้ยวใส่เลยพวกนี้นะ คุณคิดว่าเวอร์นิก้าชอบใครเอาระหว่าง แบลลี่กับ จอห์นนี่ อาจารย์ว่าเขาชอบจอห์นนี่มากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ตอบจอห์นนี่นะ คุณจะตอบ แบลลี่ก็ได้นะครับ แต่คุณก็เอาหลักฐานว่า เนี่ยหลักฐานว่า กรอกตาแล้วก็แยก ให้เห็นฟันอะ gum ก็คือเหงือก ให้เห็นเหงือกอะไรอย่างเงี้ยนะ ฮัลโหลนักศึกษาเห็นหน้าจอไหมครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้น <laughs> เช็คชื่อตอนสอบนะครับใจเย็นๆอยู่เรียนก่อนค่อยเช็คนะครับ ยังไม่ได้เช็คนะครับ อยู่เรียนก่อนเนอะโอเคนะครับ มาต่อต่อ ตกลงก็คือเขาชอบจอนนี่นะอาจารย์เชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็เพราะว่าเขามีการหยิบผมเนี่ยผู้หญิงถ้าลูบผมตัวเองแล้วก็มี เฮอ hair ก็คือม้วนผมแล้วก็เขินอายอะไรพวกนี้อาการแบบนี้เป็นอาการเขินคนรักอะเนาะเขินแฟนอะไรเงี้ยชอบอยู่เพราะฉะนั้นอาจารย์จอดตอนนี้นะคุณตอบใครก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ เขาถามว่าวอนิก้าชอบใครอาจารย์ตอบว่าชอบจอนนี่เพราะว่าวอนิก้านี่คือเล่นผมตัวเองอะเนาะ แล้วทีนี้ทำไมแบดบี้ run ครับเกิดอะไรขึ้น ไปดูหลักฐานสิ It wouldn't quite fit. Barry struggle with it for a few seconds and then ran off with the envelope. แสดงว่าคนนี้ มาแอบชอบนะครับ เป็นโจรน้อยอะมาแอบชอบเขาแต่เขา ไม่ได้ชอบนะครับ เวอร์นิก้าเนี่ยไม่ได้ชอบ อายไหมโอ้ sorry เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเอาซูมอะไรตรงนี้ อายอายตัวเองนะครับ ก็แบบเขินอาย นึกถึงตอนคุณอายุเพิ่งรู้จักความรักใหม่ๆ แล้วไปแอบชอบใครสักคนแล้วทีนี้ คุณครูจัดว่าใครชอบใครก็เอาจดหมายไปใส่ในกล่องคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปส่งใส่กล่องให้คุณครูทุกคน แต่จากนั้นก็รักใครชอบใครก็แอบมาใส่ที่ไม่ จอห์นนี่เอาไปใส่กับเวอร์นิก้าของกล่องของเวอร์นิก้านี่พอดีเลย แต่ว่าไอ้แบดบี้เนี่ยไม่รู้มาจากไหน อาจจะแอบชอบเวอร์นิก้าอยู่เวโรนิก้าอยู่แต่เอาจดหมายมาใส่แล้วมันบ่เข้ากันอ่ะมันไม่ลงซองมันไม่ลงมันเข้ากับกล่องเขาไม่ได้นะครับ จากนั้นก็เขินอายแล้วก็เลยวิ่งหนีไปเลยนะครับ He is fall in love. He is love. He is fall in love. Falling in love with Veronica. But his mail, his envelope ก็ได้ซองจดหมายมันเข้ากันไม่ได้ envelope envelope นี่แปลว่า envelope แปลว่าซองจดหมายเด้อ L envelope envelope ยังไงเนี่ย envelope ซองจดหมายเขียนยังไงครับเดี๋ยวนะ ครูน้อยนี่ไง e n e n ของอาจารย์ประวิทย์ envelope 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 นะครับ envelope เติม e d ด้วย could not fit เข้ากันไม่ได้นะครับ Did not fit the mailbox โอเคนะครับ He fell in love with Veronica, but his envelope did not fit the mailbox. Not fit the mailbox มันเข้ากันไม่ได้นะครับ ก็เลยแบบเขินอายแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะครับ โอเคนะ เสร็จไปแล้วหนึ่งแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดต่อไป แบบฝึกหัดต่อไปนะครับ อ่านเหมือนกันแล้วก็ตอบเหมือนเดิมครับ อาจารย์ไปให้ แล้วคุณก็ลองทำตามดูนะครับ Clyde ran into his house. คลายวิ่งเข้าไปที่บ้านนะครับ Slamming the door behind him แล้วก็ slamming ก็คือปิดประตูดังปั้งนะครับ ปิดประตูปิดปั๊มไปนะ He threw his books bag on the floor. จากนั้นก็โยนกล่องโยนกระเป๋าหนังสือกระเป๋านักเรียนเนาะแบกกระเป๋าแบกเปเวียนเนาะลงไปที่พื้นแล้วก็ drop onto the couch จากนั้นก็ปล่อยตัวเองให้ ไปนอนที่เก้าอี้ยาวนะครับโซฟา After 6 hours of playing Grand Larceny V2 นะครับ แล้วที่จากใช้เวลา 6 ชั่วโมงสำหรับการเล่น Grand Larceny ไม่รู้ยี่ห้อเกมเนาะ V2 นี่นะครับ He ate some pizza. เขาก็ได้กินพิซซ่าแล้วก็ fell asleep แล้วก็รู้สึกง่วงนอนนะครับ with a slice on his stomach ก็คือ กินอิ่มเลยหิวนอนนะครับ and his feet on his book bag ขาก็ยังก่ายอยู่ก็ยังค้างอยู่กับกระเป๋าหนังสือนะครับ When Clyde came home from school the next day นะครับ วันต่อมาเมื่อคลายมาถึงบ้านนะครับ he was noticeably distraught ก็คือเขารู้สึกสังเกตอะไรเห็นแปลกๆ He balled up his report card. เขาก็หยิบ กระดาษรายงานนะครับ report card น่ะเป็นแผ่นรายงานสักอย่าง and placed it inside a soup can in the garbage นะครับ แล้วก็ไปลงในกล่องกระป๋องซุป ใน ถังขยะ He then flipped the soup can upside แล้วเขาก็ปิ้นนะครับพลิกกระป๋องซุปเนี่ยขึ้นไปอีกด้านหนึ่งนะ upside down คือเอาข้างบนลงข้างล่างเอาข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับสลับข้างกันนะ upside down เลยนะ in the garbage นะครับในถังขยะ can ในกระถังขยะ and arrange loose piece of trash over it จากนั้นก็เอากระดาษไปโปกไว้นะครับ As he plopped down on the couch, he let out a sigh and picked up his controller. จากนั้นก็ไปหยิบ controller ตัวควบคุมมา คุณคิดได้ยังไงครับว่า ใครซ่อนอะไรไว้เออ ว่าใครเป็นคนขยันไหมเนี่ย เหมือนใครสักคนไหมเนี่ย ขยันเรียนไหมครับ อาจารย์ว่าเขาต้องเอาใบเกรดมา แล้วก็ไม่เอาไปให้แม่ดูอะเขาต้องมีการซ่อนหลักฐานอะไรสักอย่าง เห็นไหมเห็นเป็นกระป๋องซุปด้วย แล้วเขาก็เอากระดาษแผ่นกระดาษบางอย่างใส่ลงไปในกระป๋องซุปจากนั้นเขาก็ปิ้นทางมันอะพลิกทางมันนะครับ upside down ปิ้นขึ้นนะครับพลิกขึ้นแล้วก็เอาไปซ่อนในถังขยะ มันต้องเป็นหลักฐานสักอย่างหนึ่งนะครับ Distraught ทำไม try ถึง distraught ครับ เพราะฉะนั้นต้องแปล distraught ออกก่อน distraught แปลว่าอะไรอาจารย์ซี distraught แปลว่าอะไรเอ่ย distraught แปลว่าอะไร Sorry distraught คำศัพท์ใหม่อาจารย์ไม่รู้เลยนะ เราต้องเปิด dictionary เอาลองเอาขึ้นผ่าตัดได้ไหม dis แปลว่าไม่ traught แปลว่าอะไรไม่น่าจะได้เนาะ distraught เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อาจารย์ต้องไปเปิดใน dictionary ข้างนอกก่อน มันก็คือ Google Dict เนาะ distraught Control V อาจารย์แจ้งนะครับ distraught แปลว่าอะไร มีใครช่วยอาจารย์ได้ไหม distraught แปลว่าอะไรครับ distraught distraught วาวุ่นใจ โอ้
ว้าวุ่นใจเปล่าครับ
เออนี่มันมาแล้วมาขอบคุณมากวาวุ่นใจไอเราก็ขยันเนาะทีนี้ก็วาวุ่นกันเลยใช่ไหมเหมือนที่อาจารย์เมื่อเช้าเล่นมุกมีใครเล่นกับอาจารย์สักคนเลยไม่เป็นไรครับ ทุกคนอยู่ในอารมณ์นั้น มา distraught แปลว่าเราก็เลยว้าวุ่นใจกันเลยนะครับแสดงว่ามีความกลุ้มใจมีความว้าวุ่นใจเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับเอามาดูมาดู slamming the door ปิดประตูดังปั้งเนี่ย slamming ก็คือแบบปิดแบบไม่มีเลยนะ slamming the door ดังปั้งนะครับ He threw his book bag อาการอารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ประมาณไหนครับ เดี๋ยวปิดก่อน อารมณ์แบบวิ่งกลับบ้านแล้วปิดประตูดังปั้งเนี่ยคุณคิดว่าอารมณ์ไหน แล้วก็จากนั้นก็โยนกระเป๋าหนังสือเลยนะครับ ไปที่พื้นแล้วก็ plop onto the couch คือแบบทิ้งตัวลงนอนที่มานั่งมานอนยาวๆ after 6 hours หลังจากที่เล่นเกม Gallery V2 อันนี้ชื่อเกมนะ He ate some pizza ก็กินพิซซ่าแล้วก็รู้สึกง่วงนอนนะครับ with a slice on his stomach and his feet on his book bag ขายังเหยียบอยู่ที่กระเป๋าหนังสืออยู่เลยนะครับ Come home from school the next day he was noticeably distraught สังเกตได้เลยว่าเขารู้สึกว้าวุ่นใจนะครับ He balled up his report เห็นไหมก็เอาใบน่าจะเป็นใบเกรดอาจารย์เนี่ยอาจารย์สงสัยตรงนี้น่าจะเป็นใบเกรดหรือใบเตือนหรือใบสักอย่างที่อาจจะเป็นใบรายงานผู้ปกครองเชิญผู้ปกครองไปพบ เด็กไม่เข้าเรียนหรือมัวแต่เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ค่อยเข้าเรียนชั่วโมงอาจารย์ภาษาอังกฤษของอาจารย์ประวิทย์อะไรอย่างเงี้ย ผู้ปกครองก็เขาก็เรียกผู้ปกครองไปพบอะไรอย่างเงี้ย Place it inside a soup เอามาเสียงนี่หมอเนี่ยเอา report เนี่ยมาซ่อนไว้ในกระป๋องซุปนะครับ ไม่พอยังเอาไปซุกในถังขยะด้วยนะครับ He ตัวนี้คือคลายนะคลายจากนั้นครับก็ flip the soup can upside down คือปิ้นนะ upside down คือสลับข้างกัน เอาหัวลงท้ายเอาท้ายลงหัว เอาหัวขึ้นเอาขาลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปีนทางกันนะ In the garbage can ในถังขยะนะครับ arrange loose piece จากนั้นก็เอาไปซ่อนเลยนะ Trash over it เอากระดาษมาปกไว้น้ำนี่คนมีความผิดก็จะแบบนี้แหละ พยายามปกปิดความผิดไว้นะครับ As he plopped down on the couch ในขณะที่เขาทิ้งตัวลงนอนที่เก้าอี้ยาวตรงนั้น he let out a sigh ก็คือแบบถอนหายใจยาวๆนะครับ แล้วก็ pick up his controller ก็หาไอตัว remote control something นะครับ หยิบมันขึ้นมา คุณว่าอารมณ์ประมาณไหนครับเนี่ย He upset with something. He upset. He is upset. He was upset with something. แปลว่าผมว่าเขาต้องมีความรู้สึกผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่าง upset with something แล้วก็วงเล็บนิดหนึ่งนะครับว่าเขาเรียกอะไรนะ report card นะครับ ใบรายงาน อาจจะเป็นรายงานเกรดก็ได้เนาะเกรดแล้วมันเกรดมันน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ปกครองไม่อยากให้แม่ดูเอาไปเสี่ยงไว้ครับ He was upset with something ก็แบบอยู่อารมณ์ประมาณแบบเอาตัวนี้มาตอบก็ได้นะครับว่าเอานี้ไปซ่อนไว้ในกระป๋องซุป คนเราถ้ามันได้ดีหรือถ้ามันแบบน่าภูมิใจเนี่ยก็คงไปเอาไปซ่อนก็ต้องไปอ้างแม่เนาะคุณว่าไหมต้องไปบอกใครต่อใครตั้งมากมายนะครับ แต่นี่คือเขาเอาไปจับยัดลงในกระป๋องซุปที่มันกินหมดแล้ว แล้วก็เอาไปปีน เอาไปเสี่ยงทางยาแล้วเอายังเอาอะไรมาปกอีกต่างหากนะครับ น่าสงสัยเนี่ย Why does Kai put the report card in soup can? อ้าวเห็นไหมทำไมคือเอา report นี้ไปใส่ใน soup can ครับ เพราะอะไรเอ่ย ก็เพราะว่า soup can he doesn't want อันนี้มโนหมดเลยนะครับ อาจารย์ก็มโนคุณก็มโนนะ He does not want มันอยู่ที่ choice ที่เราเลือกมากกว่า want someone to know it คือไม่อยากให้ใครได้รับรู้อะไรเลยจากตรงนี้นะครับ เสี่ยงไว้ไหมมันไม่มีอะไรน่าภูมิใจเลยต้องซ่อนไว้นะครับ อาจจะเป็นคะแนนสอบภาษาอังกฤษก็ได้ใช่ไหม <laughs> อาจารย์จะตอกย้ำหนู เราไม่อยากให้ใครรู้อะไรเงี้ยแล้วก็เอาซ่อนไว้ในกระป๋องซุป จับโยนออกหน้าต่างไปเลย เดี๋ยวอาจารย์ไปวิดหูน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับ How do you know that? Or how do you know this? ก็นี่ไง ก็ซ่อนไว้อย่างดีด้วยนะครับ ก็มีการเอาไปนั่น iPhone เริ่มกวนอาจารย์แล้ว ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจครับนี่ เดี๋ยวนะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมทำอาจารย์อะไรไม่ได้ทำอะไรอาจารย์ไม่ได้ใช่ไหม Copy แล้วก็วางลงตรงนี้ก่อนนะครับ ไปบ้านจะเตือน โอเค ก็วางลงตรงนี้นะครับ นี่เด้นะ ก็รู้ว่านี่ คือคนเรามีความผิดหรือว่าแบบไม่มีอะไรไม่น่าภูมิใจก็จะเอาไปซ่อนไม่ให้ใครเห็นนะครับ Was key report card good or bad? Why was it like that? ตอบได้ไหมครับว่ารายงานนั้นดีหรือไม่ดี ตอบได้ไหมเอ่ย ตอบได้ไหมครับ No one ไม่มีใครตอบอาจารย์ตอบเองนะครับ มันต้อง bad แน่นอนเลย ถ้ามัน good เนี่ยเขาต้องแบบติดข้างฝาให้คนรู้ หรือแบบไปป่าวประกาศให้ใครรู้เลยว่า เฮ้ย เราผ่านเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ How do you know this? นะครับ ก็บอกว่าเพราะว่าเขาวาวุ่นนี่ครับ เอาความวาวุ่นมาตอบไปเนาะไอเรามันก็ขยันเนี่ยสุดท้ายเราก็เลยวาวุ่นเลยทีนี้นะครับเขาพูดบ่อยๆอาจารย์ไม่รู้มันคืออะไรเนาะก็ต้องเอามาใช้ He was noticeably distraught ก็ไอ้วาวุ่นเลยนะครับ มีวาวุ่นใจด้วยนะครับ ก็คือไม่สบายใจ มีความวาวุ่นใจ ความวาวุ่นใจมันเกิดจากความไม่ลงรอยของชีวิต โอเค มันวาวุ่นใจนะครับ จบหรือยังเอ่ยยังไม่จบนะป้าดอาจารย์สิ เอารางวัลตุ๊กตาทองบอก มันเป็นอย่างนี้นะนักศึกษา การเรียนรู้มันจะโหลดนิดหนึ่งนะครับแต่สนุกกับมันนะ เราทำให้มันสนุกได้นะครับ มาดูต่อครับ เรื่องต่อไปเรื่องอะไร อาจารย์มีหน้าที่แปลคุณหน้าที่มโนตามนะครับ อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนกำลังตอบอาจารย์อยู่ แต่ตอบในใจไม่เป็นไรนะครับ อาจารย์ยินดีเส้นสีฟ้านี่เป็นของใครออกได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ มันขีดอยู่ที่หน้าจอไม่ได้ขีดอยู่ที่ใจอาจารย์ใช่ไหมขีดไว้เถอะครับ โอเคทำอะไรจะมาได้หรอกมาทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราไม่เอามาใส่ใจนะครับอนาตาเซียบะอนาตาเซียชื่อใครครับเนี่ยอนาตาเซีย sat by the fountain in the park โอเคนะ ประโยคนี้บอกอะไรเราครับเนี่ย with her head in her palms โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอนาตาเซียเป็นชื่อคนนะครับ sit sat sat ในช่องสองของ sit แปลว่านั่งนะครับ นั่งอยู่ที่น้ำพุนะครับในไหนครับ นั่งอยู่ข้างๆน้ำพุ อยู่ในสวนสาธารณะ นั่งอยู่กับใครครับ นั่งอยู่ในอาการใด with her head in her palm คือเอามือกุมหัวอยู่นะครับ เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย แสดงว่าอนาตาเซียต้องมีอะไรกลุ้มใจหรือว่าคนกุมหัวนี่เพราะอะไรครับปวดหัวบอกหรือว่ามีเรื่องให้คิดนะครับ มีเรื่องให้คิด She was weeping mournfully and her clothing was disheveled บ้าประโยคนี้เป็นอย่างที่นี่ เสื้อเป็นยังไงครับเนี่ย เสื้อผ้าเป็นยังไงครับ She was weeping mournfully ดูไปก่อนเนาะ แล้วก็เสื้อผ้าก็อยู่ในสภาพที่มันไม่เรียบร้อยอะ In between gasps and sob นะครับ มีการซบด้วย มีร้องไห้ไหมเนี่ย Anastasia cry จริงๆด้วย sob แปลว่าร้องไห้สะอึกสะอื้นนะครับ พอแล้ว cry out ก็คือ Anastasia ร้องไห้ อันนี้ oh John เขาห่อมา oh John and then her call phone beep หลังจากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น คุณนึกตามนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะทุกเหตุการณ์เราต้องเก็บ evidence ไว้แล้วก็เอามามโนต่อนะครับว่าอนาเซียเกิดอะไรขึ้น Her hand ran into the purse จากนั้นมือเขาที่ตะปบ <laughs> อะไร iPhone เล่นใหญ่นั่นน่ะ Her hand ran into her purse จากนั้นพอได้ยินเสียงโทรศัพท์ขึ้นแล้วเขาก็มือไปตะปบหาโทรศัพท์นะครับ ในกระเป๋าเงินกระเป๋าทองของเขาอะนะ And her heart flutter หัวใจก็เจ็บปวดนะครับ The text message was from John ข้อความก็มาจากส่งมาจากจอห์นนะครับ She opened up the message เขาก็เปิดข้อความขึ้นมาอ่าน แล้วก็อ่านนะครับ The people ได้อ่านเพียงสองสามคำ I need to get my jacket back from you <laughs> ฉันต้องการเสื้อแจ็คเก็ตคืนจากคุณ Anastasia threw her head into her arms and continued sobbing ก็ยิ่งร้องไห้หนักไปกว่าเดิมเลย คุณคิดว่าเขาเป็นอะไรกันสองคนนี้ เหตุการณ์นี้เกิดการอะไรครับทำไมไม่คุยกับอาจารย์หน่อย มันอ่านแล้วมันรู้สึก คุณอ่านแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างครับนี่อนาเซียอยู่ในอารมณ์ไหนครับ ประโยคบอกว่ามานั่งกุมหัวอยู่ข้างกับน้ำพุอยู่สวนสาธารณะนะครับ ก็คือ she was weeping สะอึกสะอื้นนะครับ mournfully ก็คือแบบร้องไห้เหมือนโลกทั้งโลกจะหยุดหมุนแบบจะเป็นจะตายแล้วนะครับ แล้วก็ในการที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นนั้นก็พ่นชื่อว่า โอ้จอห์นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ยินเสียง message ดังติ๊ดๆขึ้น แล้วเขาก็มือไปตะปบหา เอาขึ้นมาอ่าน เฮ้ย จอห์นส่งข้อความมา จอห์นบอกว่าพอเปิดอ่าน อ่านได้สองสามคำว่า เอาเสื่อผมมาขึ้น เอาเสื่อเขาขึ้นมาสินะอันนั้นเสียก็แบบหายแห้งกว่าเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นแล้วอนาเซียเป็นไรครับสองคนนี้จอห์นอนาเซียเขาเป็นอะไรกันครับฮัลโหลคุณคิดว่าสองคนนี้เขาเป็นอะไรกันปะยอมใจห้องสองมากเลยสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันไหมเขาเป็นคู่รักกัน something ที่แบบอาจจะจีบจีบกันอยู่แต่ว่าอานาตาเซียคือตอนนี้เขาน่าจะเป็น break out นะก็คือแบบbreak up อะนะครับก็คืออาจจะเพิ่งบอกเลิกกันนะครับ break up ก็คือแบบอานาตาเซียวิ่งอาจจะวิ่งหนีมาใส่เสื้อเข้ามาแล้วก็แบบ จอห์นคือเสียใจจอห์นไม่น่าบอกเลิกเลย แต่จอห์นก็ส่งข้อความว่าเอาเสื้อเขาขึ้นมาไหมสิประมาณนั้นน่ะเสื้อที่ใส่อยู่ คนที่เป็นสาวก็แบบ โอ้ยไห้แห้งเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขานึกว่าเขาจะโทรมาง้อไม่ใช่นะเขาโทรมาทวงเสื้อคืนนะครับ Why do you feel this way? ทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้นก็มีที่ไหนล่ะ ถ้ารักกันน่ะนะครับอนาตาเซียจะต้องมาคนหนึ่งร้องไห้สะอึกสะอื้นนะครับ มีมาร้องไห้เลยนะ อันนี้คือ mournfully and her was the story ก็คือแบบห้องไห้แบบยกใหญ่นะครับนึกว่าเขาตายไม่ใช่ตอนแรก ร้องไห้ยกใหญ่แล้วก็ เรามีร้องไห้ด้วยจากนั้นก็จะมียิ่งอนาเซีย threw her head ยิ่งจากนั้นก็ยิ่งร้องกว่าเดิมอีกนะครับหลังจากที่ว่าเอาเสื้อมาคืนเท่าตรงนี้นะครับเขาบ่ได้เป็นอย่างกันแล้ว เอาเสื้อมาคืนเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับเจ็บปวดเนาะ Why is Anastasia sad? เดาได้ไหมครับว่าทำไม Anastasia ถึงเศร้าใจครับนะครับก็อาจจะเป็นจอห์นบอกเลิก something นะครับ She is breaking up, she broke up her relationship นะ her relationship with John ใช่ไหมเขาชื่อจอห์นผู้ชายชื่อจอห์นใช่ไหมจอห์นนะครับ โอเคนะ How do you know that? นะครับ Gasp and sob and then her cell phone beep. The text message was from John. She opened up and message and read the few bare word. อ่านให้เจอสองสามคำเอาเสื้อเข้ามาคืนเท่าแม่นะครับ ก็เหมือนกับว่าเอา I need to get my jacket back from you ก็ได้นะครับ ตอนรักกันก็จะเอาเสื้อให้กันใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอว่าหักกันแล้วก็เอาเสื้อมาคืนเลยนะครับ คุณเคยเจอคนหมั้นไม่มีมื้อแต่งไหม <laughs> ได้แค่หมั้นครับไม่ได้แต่งเอาแหวนมาคืนไหมประมาณนั้นนะครับ จบครับไปต่อเนาะอาจารย์ยามโนภาษาอังกฤษต้องมโนนะครับ มามาต่อมาครับเฮ้ยกันหมดหรือยังเนี่ย อาจารย์ถามตัวเองก็ได้ไม่ถามใครนะครับปาดมาสั่งเอามาหลายเลยอาจารย์ ที่เดี๋ยวไปทำต่อเองไหมครับฮัลโหล
ได้ครับ
ไม่ปล่อยครับ เดี๋ยว <laughs> รอเวลาก่อนจริงเหรอทำเองได้เหรอครับ โอเค อาจารย์ให้ทำเองดีกว่าเนาะที่เหลือนะครับ พอแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ส่ง เดี๋ยวสรุปให้ก่อนนะว่าบทนี้คืออะไรเนาะบอกอาจารย์ได้ไหมครับว่าบทนี้คืออะไรมันเป็นมีขั้นตอนในการทำยังไงครับ อันนี้ยังไม่ยอมออกจาก iPhone เลยเนี่ย ลบให้อาจารย์ได้ไหมครับเอาไม่ไม่ไม่เอาไม่เราไม่เอามาใส่ใจครับเอามา making inference ก็คือการอนุมานความนะครับ อนุมานความเวลาถามคำถามที่ต้องอนุมานความเราถามยังถามอยู่4คำถามนะครับว่า ฉันจะอนุมานอะไรนะครับ ฉันใช้ข้อมูลอะไรมาใช้ในการอนุมานความแล้วก็ฉันอนุมานได้ดีได้เก่งขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ฉันจะเป็นต้องเปลี่ยนสิ่งที่ฉันอนุมานไว้ไหมนะครับก็คือมาคิดไว้มาถือไปนะครับ การจะรู้ว่ามันใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงเราต้องไปดูที่หลักฐานนะครับว่าหลักฐานที่เขาปรากฏอยู่ เช่นเมื่อกี้เนี่ย มีร้องไห้มีโทรศัพท์ตาม ตอนแรก หญิงสาวเข้าใจว่าเขาจะโทรมาง้อส่งข้อมูลมาง้อปรากฏว่าเขาส่งข้อมูลมาเอาเสื้อคืนนะครับขอเสื้อคืนยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกนะครับ หรือว่าในกรณีที่ใส่รองเท้าไปทำงานเสื้อผ้าเปื้อนฝุ่น แล้วก็ ต้องมีการอาบน้ำแล้วลงมาทานข้าวเป็นคำสั่งจากเมียอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนอีกคนหนึ่งสั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะแล้วแฟนก็จะเป็นคนเจ้าระเบียบนะครับส่วนผู้ชายก็ทำงาน labor แล้วก็สองคนนี้เขาเป็นสามีภรรยากันหรือเป็นพี่น้องกันก็ได้นะครับโอเคไหมอันนี้คือการมโน การ อนุมานความจากสิ่งที่เราปรากฏอยู่ที่เราอ่านเจอนะครับ ตัวอย่างอย่างที่อาจารย์ให้เห็นหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจากนี้อาจารย์จะให้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับเดี๋ยวอาจารย์แจ้งคะแนนสอบก่อนเรียนก่อนแล้วจากนั้นก็ให้สอบท้ายบทนะครับแล้วก็จะให้เช็คชื่อ นะครับที่เหลือก็จะให้นักศึกษาไปทำต่อนะครับ เสร็จไม่เสร็จยังไงก็ต้องเสร็จนะครับแล้วก็เอามาส่งเอามาให้อาจารย์เซ็นวันที่เราเจอกันวันสุดท้ายแล้วก็เอามาเย็บเล่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่ง ปก ตัวอย่างปกที่นักศึกษาต้องไปเปลี่ยนเป็นชื่อนักศึกษาเองนะครับเป็น template ของนักศึกษาเนาะไปเปลี่ยนเป็น template นักศึกษาเองนะครับเพื่อจะไปใช้เย็บเล่มนะครับส่วนคำนำสารบัญเหล่านั้นนักศึกษาแล้วแต่นักศึกษาสมควรนะครับหรือว่าจะเย็บเล่มรวมแล้วแต่เห็นสมควรเนาะก็ตามนั้น ทำดีก็เป็นเล่มดีของคุณนะครับ ส่วนอาจารย์ก็นับคะแนนจากลายเซ็นที่ตรงวัน ที่ใกล้วันหมดอายุไหมนะครับคะแนนก็จะลดลงตามลำดับตรงนั้นนะครับส่วนใครมีส่งก็ได้คะแนนไปใครไม่มีส่งก็ไม่ได้คะแนนไม่บังคับนะครับนักศึกษา ใครทำใครได้อยู่แล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาทำข้อสอบ หลังเรียนบทที่7เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ในกลุ่มแชทเรานี่แหละนะครับใครไม่เข้ามายังไม่ได้ทำเนาะส่วนคนที่ไปกีฬาก็ต้องติดต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ ตามเพื่อนเข้ามาเลยนะครับจะได้เช็คชื่อด้วยแล้วก็จะได้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วย แบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับ sorry อาจารย์ทำไว้หรือยัง แบบทดสอบหลังเรียน เตียนกล้าว่ายังไงครับ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวอาจารย์ยุติการ